เนี่ยกุ๊กกุ๊กร้อง <laughs> เอี้ยงมาเกาะอยู่ที่สายไฟเตรียมจะมาขออาหารพี่ออนแล้วดิน่ะบินมาแล้วมาเกาะหลังคาแล้ว <laughs> กุ๊ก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 ก็ร้องใหญ่ กุ๊กกุ๊กก็ร้องใหญ่เลยนั่นน่ะบินไปแล้ว
พี่ออนคุณอาหารให้เอื้อง เร็วๆเถอะ เข้าไปในบ้านเลยจะไปกินอาหารแล้ว
บินไปแล้วมาทางนี้แล้ว นั่นนั่นนั่นบินไปนู่นยังไม่กินอาหาร พอกันไปแล้ววันนี้ท้องฟ้าสวยดูดิวันนี้ท้องฟ้าสวย พี่ออนถ่ายท้องฟ้าแดดจัด นะเอียงร้องแล้วจุ๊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 ร้องแล้ว ท้องฟ้าสวย พี่ออนพอแล้วพระอาทิตย์น้องฟ้านอนอยู่นั่น นั่นนี่หาน้องฟ้าขาว
ง่วงค่ะพี่ออน
นกเอี้ยงมาแล้ว
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก จ๊ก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  กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากันแล้ว
ขึ้นโต๊ะละขึ้นโต๊ะละ โอ้ยเท่จังเลย พี่ออนได้แบบเป็นลูกนก
ก๊ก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 
มาคุยกับพี่ออน มาเคียงเลยอะ ว่าไงเอี้ยงน้อย
พี่ออนคุณอาหารได้ไหนได้ไวเลยได้ไวเลย คุณอาหารได้ไวๆพี่ออน
เนี่ยเอี้ยงน้อยมารออาหารพี่ออนได้พี่ออนขุนอาหารวิเท่จังเลยดูดิ
เท่จังเลยนะคะพี่ออนดูสิคะ
น้องไฟบอกเท่จังเลยเดี๋ยว เดี๋ยวพอกันความจำโทรศัพท์มีน้อยเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพี่ออนเปิดอาหารขุนความจำโทรศัพท์มีน้อยเดี๋ยวพี่ออนเอาอาหารโปรยข้างล่าง นี่เลยเฮ้ยสวยเหลือเกินบินลงมากินอาหารกัน โดนไป หลายเม็ดเลย ไม่คุยวันนี้ไม่คุย <laughs> วันนี้วันที่18มกราคม18 19ไม่รู้มกราคม66น้องฟ้าก็นั่งอยู่นี่น้องไมโลนอนอยู่นู่นน่ะ น้องไมโลนอนหลับอยู่นู่นน่ะ
ไม่รู้ง่วงไม่ไหวฮะไม่รู้จะหลับเนี่ย
ไม่รู้บอกแบบนั้น เดี๋ยวพี่ออนถ่ายคลิปนี้พี่ออนจะลง บินขึ้นไปแล้ว ดีนะยังไม่รีบปิดอ่ะ
พี่ออนร้องน้องไฟตกใจเลยค่ะ
<laughs>
พี่ออนตื่นเต้นเอี้ยงน้อยไง
นั่นนะร้องใหญ่เลย เอี้ยงน้อยร้องใหญ่จะมาให้พี่ออนขุนอาหารละเสิร์ฟอาหาร น่ารัก
แก๊ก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 กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแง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 ก
เดี๋ยวจะลงมาแล้ว เกาะที่ยอดกล้วยคุยใหญ่ดิ นั่นนะ <laughs> เอี้ยงน้อยลงมาดีเดี๋ยวพี่ออนขุนอาหารเสิร์ฟอาหารให้ รอพี่ออนขุนเสิร์ฟอาหาร เฮ้ยวันนี้ลมแรงอ่ะยอดมะพร้าวปลิว อีกตัวนึงเขาขึ้นไปอยู่ตรงนี้ น้องไมโลก็นอนอาบแดดอยู่เดี๋ยวพี่ออนจะ บิดกล้องลงมา ให้ดูน้องไมโล นอนอาบแดดอยู่ตรงนี้ น้องฝ้ายก็นั่งแต่งมืออยู่ตรงนี้ น้องฝ้ายนั่งแต่งมืออยู่ตรงนี้น้องฝ้าย น้องฝ้าย น้องฝ้ายนั่งอยู่นั่นแต่งมืออยู่นั่น น้องไมโลก็นอนอาบแดด วันนี้หนาว วันที่24 25 26ไม่รู้มกรา66น้องไมโลนอนกระดิกหาง กระดิกน้อยๆอยู่เนี่ย นอน
ไม่รู้ หนาวนะฮะ ต้องนอนอาบแดดไม่ไหว หนาวฮะ พี่ออนฮะ
ให้น้องไมโลนอนอาบแดดต่อไปก่อน นอนอาบแดดข้างอ่างบัวตรงนี้ <laughs> นอนอาบแดดอาบแดด น้องไมโลนอนอาบแดด น้องฝ้ายก็อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายนกเอี้ยงต่อ ลงมาดิเอี้ยง ไอ้เอี้ยงน้อยลงมา เดี๋ยวพี่ออนจะขุนข้ามคำศัพท์ ให้ก็ไม่ร้องร้องแต่แจ๊ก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 ของตัวแหละ <laughs> เดี๋ยวพี่ออนพอก่อน เดี๋ยวจะไปขุนอาหารให้เอี้ยงน้อยละ วันนี้ลมแรงมากเลยดูดิ พี่ออนพอก่อน
คุยคุย คุยใหญ่คุยแจ๊กแจ๊กแจ๊กมีนกมาเกาะอยู่ที่อ่างบัว นกพันธุ์อะไรไม่รู้ เขาจะมาเล่นน้ำที่อ่างบัว3 ตัว 4 ตัวมาลงอ่าง นกเอี้ยงก็ คุยใหญ่นกที่อ่างบัวบินไปแล้ว บินไปแล้วตัวนึง <laughs> เดี๋ยวจะบินตามตัวนั้นไปละร้องใหญ่สอนร้องแต่แก๊กแก๊กแก๊กของตัวแก๊กแก๊กแก๊กของตัวแล้วนะนะ นะเจ๊เจ๊เจ๊กดกด อืมอืม อืม <laughs> ร้องใหญ่ หัวด้วย ร้องใหญ่พี่ออน น้องอะไร นกเอี้ยงก็อยู่นั้น คุยใหญ่เลยอะ เอี้ยงคุยใหญ่เลย น้องเมย์ก็นั่งนี้ เอี้ยงคุยยาวนานมากเลยดูดิ ผงกหัวด้วย <laughs> พี่ออนสอนภาษาให้ร้อง เงี้ยเงี้ยเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ไม่ลุกไม่พูด พูดแต่ของตัวแล้ว เอี้ยงคุยอะไรเอี้ยง เอี้ยงคุยอะไรกับพี่ออน น่ารักจังเลยอะ <laughs> เขาคุยอะไรเขานะ น้องไมโลจะเหยียดขาไป บางทีเหยียดสองข้างครั้งนี้ไม่เหยียดน้องฟ้านเก็บหน่อยให้เก็บไป เดี๋ยวพี่ออนไปถ่ายลูกนกต่อลูกนกกำลังคุยกับพี่ออนอยู่ คุยอะไรเอี้ยง คุย5 นาทีแล้ว แบตความจำก็จะไม่พอถ่ายทำอยู่แล้ว <laughs> ไม่พอบันทึกอยู่แล้ว <laughs> พี่ออนที่น้องเงี้ยเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่พูดพี่ออนเพิ่มคำศัพท์ให้ก็ไม่พูด ร้องอยู่แต่ของตัวนั่นแหละนั่นแหละบินไปแล้ว <laughs> บินไปแล้วตอนนี้ต้นกบแห้งนะไอ้แห้งๆก็ต้องดึงออกเพราะมีกระสดอยู่ข้างในกระถางนะนั่น
ลูกนกเอี้ยงอยู่ข้างหลังพี่ออน เดี๋ยวพี่ออนไปหุงข้าวนกเอี้ยงน้อยก่อน